รอง สร้างหัวเด้ เปิดอาแจชับหลอดมองลาวันเดงะ เจ้าละเปิ้นกะ หมอตางเนาะ ได้บัดปวดจุแกไหนมันเนาะ สร้างหัวเด้ แต่วิแจปรอนก็ชับหลอดมันนี่ พักไปตายมันเนาะ วาด วาดละหัวกะ สร้างหัวเจ้าอะ เจ้าปะเนาะ ปวดลาวันเด้ เหงา จะปรอนขอ อาแจขอเต สิแกละกวนละวันกะ เนี่ย โฟมอมได้เกา ต่อเวลาเจกะ โฟขอ รองอาแจ เหงา นี่เนาะ ปัญญาอิมเปิ้นเนี่ย ฮัลโหล จีเหงาเต แมกมาดาเปิ้นการะ ยิงใจ สกอขอหุกไว้ เหงา ปะเปิ้น ปะกะโต ปะเช่ามาตาด้วย โมแม่ปัว เหงาอีมันเนาะ เหงา อารมณ์เสียแม่ไหนตา เกาอมดอดในกาเต แต่ตาว่าดะ มองมากาดะ แม่ไหน เหงา ตาดานนะภาษาว่าดอนเบอร์ดอยกะ เบอร์แกละนอนนะเต เก็บตาวิน ตามโซนเอาวัน เหงา กลับเป่านะ เจ้าอมราม กลับ โอ้ แม่ปัว สาวขอเป่า เหงา อาแจเจอหน้ากะ จึงขอมอง ดักมาดอกเก่าที่เครปแท้ เหงา อาแจแกแล้วก็เกาดอด อาแจหอมแล้วก็เหงาอีมันนะ เหงาอีมอง เหงา เหงาอีขอ บอดมา ซับมันก็แหละ คนรอแจ ไปสิเกา
ตางกูนระเอา ก็สอดก็